Zombie Apocalypse.
สวัสดีครับ เดี๋ยวเราไปสร้างอักษร EFFECT แบบช่วงต้นคลิปกันนะครับ กดเครื่องหมายบวกครับ เลือกอัตราส่วนหน้าจอ 16:9 ครับ กดที่รูปภาพครับ เลือกสีดำครับ ติ๊กถูกครับ แตะที่พื้นหลังสีดำนะครับ แล้วลากพอประมาณครับ ไปลงตัวอักษรกันนะครับ กด layer ครับ กดตัวอักษรครับ รูปตัว T เปลี่ยนตัวอักษรไปที่ A ใหญ่กับ A เล็กนะครับ แล้วก็แตะที่หน้าจอครับ ขยายขึ้นมาครับ แล้วก็มาแตะที่เฟรมอักษรครับ ลากให้เท่าพื้นหลังดำครับ เดี๋ยวเราไปทำช่องไฟให้ห่างนิดนึงนะครับ กดที่เฟรมตัวอักษรครับ แล้วมาที่ตัวเลือกข้อความครับ เว้นระยะห่างนิดนึงครับ ไปทำขอบเพิ่มเติมครับ กดปุ่มเปิดครับ เลือกสีขาวครับ ไปเปลี่ยนสีนะครับ จากสีขาวจะเป็นสีดำนะครับ ขอบจะเป็นสีขาว ติ๊กถูกครับ ไปเพิ่มขอบนิดนึงครับ ขยายขึ้นมาเล็กน้อยครับ เดี๋ยวเราไปลง EFFECT ต่อกันเลยนะครับ กด layer ครับ กด EFFECT ครับ กระจกสีครับ ท่านไหนที่ยังไม่มีรับเพิ่มเติมกันได้นะครับ EFFECT ครับ มากันที่ศิลป์ครับ แล้วก็เลื่อนดูอยู่ด้านล่างครับ กระจกสีครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดและติดตั้งกันได้ครับ กดกระจกสีลงมาเลย แล้วก็ลากให้เท่าพื้นหลังครับ แล้วก็แตะที่เส้นประปาครับ วางให้เป็นกรอบนะครับ กรอบตัวอักษร เดี๋ยวเราไปทำการตั้งค่าก่อนนะครับ กดที่เฟรม EFFECT ครับ เลือกการตั้งค่าครับ บรรทัดแรกนะครับ ไปกันที่ 26 นะครับ บรรทัดที่ 2 ไปกันที่ 20 ครับ บรรทัดที่ 3 อยู่ที่ 0 นะครับ บรรทัดที่ 4 อยู่ที่ 1 นะครับ แล้วก็บรรทัดที่ 2 เพิ่ม speed ขึ้นมาเป็น 2 ครับ กดที่เฟรม EFFECT ครับ เลือกการเคลื่อนไหวตอนเข้าครับ จางหายครับ จางหายอยู่ที่ 3 ครับ แล้วเราไปจิ้มที่เฟรมอักษรครับ ทำการตัดแยกที่หัวอ่านครับ ส่วนที่ตัดแยกเปลี่ยนตัวอักษรครับ เปลี่ยนสีด้วยครับ เป็นสี แดงครับ กดที่เฟรม EFFECT ครับ กดที่ 3 จุดมุมซ้ายด้านบนนะครับ นำมาด้านหน้าสุด บรรทัดที่ 2 ครับ เราไปทำช่วงตัวอักษรช่วงแรกนะครับ การเคลื่อนไหวตอนออกครับ เลือกจางหายครับ สุดเลยครับ แล้วก็ลากส่วนที่ 2 นะครับ ลากมาต่อเลยครับ แล้วเราก็ล่นเฟรม EFFECT นะครับ ลูดเข้ามาครับ จะไปทำการเคลื่อนไหวตอนออกครับ เลือกจางหายครับ สัก 3 ครับ เดี๋ยวเราไปทำการเคลื่อนไหวตอนเข้าของตัวอักษรที่เราตัดช่วงที่ 2 นะครับ เลือกจางหายครับ ค่อยๆเลื่อนเข้าไปช่วงรอยต่อระหว่าง การเปลี่ยน เป็น ตัวอักษรเฟรมที่ 2 นะครับ เราก็ไปลง วิดีโอเพิ่มเติมนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับสำหรับ EFFECT กระจกสีครับ EFFECT ดีๆก็นำมาฝากกันนะครับสำหรับวันนี้กับผม Lucky Star สวัสดีครับ
Good job.
Zombie Apocalypse.